สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง คำแรกนี่ก็พอกับช่องลุงอ้วนบ้านนาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย มือสองมือมานี่ลุงอ้วนก็บ่ได้ไปหาเลาะ ขอกงัวขอกควายเนาะครับของแม่พี่น้องผู้เพิ่นอยาก เปิดราคาเลยว่าซื้อขายผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ยากพี่น้อง คำแรกนี่ก็เอางัวเข้าคอก เอาหญ้าเอาเฟี้ยงให้กิน มาบอกเลี้ยงงัวขี้ดื้อพี่น้องเอ้ย งัวน้อยขี้ดื้อเฮ็ดจังได แก้ปัญหาจังได หมู่ว่า ว่าถ้าแม่ว่าถ้าแม่ว่าซั่น โอ้ย คันว่าก็อยากให้ไปไกลๆพู้นแหล้วบ่อยากเห็นเนาะบ่อยากอยู่ใกล้ ของเคยเลี้ยงกันมาพี่น้องเอ้ย งัวแม่นางน้อยพี่น้อง ล้อมมาหยังก็บ่อยู่ ล้อมลวดน้ำก็บ่อยู่สิสูงสิทีปานใดก็ตาม รอดออกจนได้หลังบาดเบิดแล้ว งัวพันธุ์สวนเข้างัวแม่นางน้อย ปีกว่าๆแล้วล่ะ เสียบไฟไว้ล้อมลวดเสียบไฟโดดข้าม โอ้ย ขาสิตีก็ตีลงไปขาลงไป เนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่แดง น้อยนี่ไหมพี่น้อง นี่แม่นี่นี่นี่จอมไว้ไรนี่นี่ขี้ดื้อใหญ่นี่เนี่ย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 เฮ็ดจังไดมาดื้อครับเนี่ย มันสิเปิดราคาขายให้พี่น้องอยู่เลย ว่าแม่ย่างดีพี่น้องเอ้ย มาไปเลี้ยงเนี่ย ว่าซั่นนี่ ปล่อยให้ แมวมองเมาไปเด้นี่ อยากได้ก็อยากได้อยู่ดิ ให้ได้ไปเฮ็ดจังว่านั่นละ ราคาเจ็ดพันบาทพี่น้อง ได้บ่ได้บ่เบิ่งเอาดูดิ เนี่ย ดีกว่าละนั่นคันเว้านำ อ้วนดีเป็นหยัง หูเชียงโพดแต่ว่าดื้อ เบิดเท่านั้นเนี่ย นั่งไว้ลาย โดดข้ามลวดไฟลวดลวดน้ำ เบิดเท่านั้น งัวเบิดคอกมีตัวเดียวนี่ล่ะ เก่งคักเก่งแน่ หมู่นี่รุ่นเดียวกันเขาก็บ่เป็นหยังเนี่ย ฮู้ ที่มานั่งนี่โอ้ยสุดยอดพี่น้องไอ้ความดื้อของเพิ่น ยังว่าสิ <coughs> ลุงอ้วนว่าสิสนเข้าว่าซั่น สนเข้าให้เพิ่น ย่านบ่วันนี้ดอก เพิ่นเจ็บดังจังได๋เพิ่นสิบ่ดื้อบ่คือจังได เนี่ย นั่งกันเนี่ย นี่ เซียนทั้งหลายแหล่มาให้ หกพันห้าว่าซั่น ลุงอ้วนก็เลยบ่ทันว่า แต่ว่าคันได้บาง เจ็ดพันก็สิเขาเจ้าลดหรอกว่า งัวรอดหัวรอดสวนนี่บ่อยากมักปานใดพี่น้องเอ้ย สิปล่อยออก แต่ผู้ใดมักงัวดื้อมาไปเลี้ยงเอาแน่นี่ คันเอาไปเลี้ยง หกพันก็สิขายดอก <laughs> ดื้อมึนเลยก็เดียว <coughs> บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย คำแรงมากอะเรางัวกล้วยเขาคอก งัวเขาคอก เวลาก็ ห้าโมงครึ่งแล้ว ยังมาเศร้าห่อนอยู่ มาปวดมาเหลือ ห่อนใหม่ก็ได้แต่ก็เดียปีนี้แม่พี่น้องเอ้ย งัวก็อึดหญ้าพี่น้อง เฟี้ยงไม่กิน ซ้ำซ่าซะก่อน ถ่ายนางไว้ลายมื้อนี้ นางไว้ลาย จอมขี้ดื้อ อายุเพิ่นปีกว่าเด้พี่น้องเห็นว่าดื้อๆสิ มันเขาโป่งแล้วนี่เห็นไหม งัว งัวไทย พื้นเมืองเฮานี่แหละพี่น้อง มันดื้อ ลุงอ้วนมันสิปล่อยออกนี่ นะครับเปิดราคาคอก ขึ้นฟ้าบืนพี่น้อง มันนี่จะเปิดราคาของเจ้าของบัดนี่ <laughs> ได้เจ็ดพันบาทขายโลดตัวนี้ แต่มัน เพิ่นบ่ดื้อก็สิบ่ขายดอกวันนี้เพิ่นดื้อโพด งัวแม่ย่างดีพี่น้อง นี่รุ่นเล่าเข้าเดียวเพิ่น เขาบ่ดื้อเนาะ กินงอกแงกไป ขึ้นคือเขาก็ใครดิ เนี่ยหมู่เพิ่น เขาเลยอยู่ซื่อๆอยู่ เจ้าของว่าหั่น เขาจะปล่อยออก ลอดหัวลอดเท้า โดดข้ามลวด เสียบลงไปเสียบไฟนี่บ่มีย่าน ลวดน้ำอีกทีเป็นไดสองเส้นสามเส้นลอดปัด นี่แหละครับแม่นี่แหละ แม่นางน้อย ว่าน่ะ มันสิวดสาเลี้ยงเอาว่าซั่น ดีก็สร้างมันละบ่แม่นน่ะ ลอดหัวลอดท่าไปหากินสิ่งกินของนี่เบิดเท่านั้น ครับสำหรับคำแรกนี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเป็นการเปิดราคาหน้าคอกงัวน้อยเจ้าของ พร้อมกับเก็บภาพบรรยากาศ ยามแลงเนาะครับ นำฝากพี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายช่วงนี้บ่ได้ไปหา เลาะถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่น้องเฮา นอกเขตได้เบิ่งนำกันเลย ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่ง คลิปของลุงอ้วน ขอความสุขความเจริญเป็นของพี่น้องเนาะครับเบิดสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับ